ช่วงสุดท้ายของรายการเราครับกับช่วงกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ชวนชิมเป็นช่วงที่เราสองคนพ่อลูกไปเจอร้านอร่อยที่ไหน
ครับ
ไม่ว่าในประเทศไทย หรือที่ไหนทั่วโลกเราจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันครับ
แน่นอนครับที่ไหนว่าเด็ดที่ไหนว่าอร่อยนะครับเราสองคนพ่อลูกจะนำมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักและตามพวกเราไปชิมแน่นอนครับและในวันนี้จะเป็นร้านไหนนะครับเดี๋ยวตามพวกเราสองคนไปชมกันได้เลยครับ สนับสนุนโดยภัตตาคารเล่งหง ชาตรามือ ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพร
ร้านอร่อยเมนูฮิตวันนี้จะซงเล่งหงครับยืนอยู่ที่ซอยสุขุมวิท103นะครับแยกอุดมสุข51ครับเข้าซอยมาประมาณสัก100 เมตรมีร้านข้าวต้มอยู่ร้านหนึ่งร้านนี้อร่อยเด็ดซะเหลือเกินครับชื่อว่าร้านข้าวต้มทองหล่อครับที่ร้านแห่งนี้ขอบอกว่าเป็นข้าวต้มทรงเครื่องนะครับเปิดมาคู่กับกรุงเทพมหานคร50 ปีโอ้โห อะไรจะเก่าแก่สักขนาดนี้ผมว่าท่านผู้ชมครับอย่าช้าอยู่ใหญ่ครับตามเฮียซองเล่งหงเข้าไปค้นหาความอร่อยที่ร้านข้าวต้มทองหล่อกันครับ ท่านผู้ชมครับแล้วข้าวต้มทรงเครื่องที่ผมบอกท่านผู้ชมเมื่อสักครู่ก็มาอยู่ด้านหน้าผมแล้วนะครับขอบอกกันเลยว่าคำว่าข้าวต้มทรงเครื่องสำหรับใครที่ไม่เคยทานนะในอดีตข้าวต้มโบราณเนี่ยก็คือข้าวต้มทรงเครื่องครับมีข้าวต้มหลากหลายสูตรนะครับอย่างที่วันนี้เฮียซงเล่งหงสั่งมาทานนั่นก็คือมีหลากหลายสูตรครับเริ่มจากข้าวต้มเป็ดกระเพาะหมูครับผมแหมเป็นข้าวต้มน้ำนะแล้วก็ข้าวต้มรวมมิตรเป็นน้ำเหมือนกันแต่มีอีกหนึ่งสูตรที่คนอดีตหรือวัยรุ่นในวัยก่อนเนี่ยเขามักจะสั่งทานกันก็คือข้าวต้มปลาแห้งครับ <laughs> คงจะงงใช่ไหมครับแต่เจ้าข้าวต้มทรงเครื่องมันมีเฟอร์นิเจอร์มากกว่านั้นครับเริ่มต้นจากเต้าหู้ทอดแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเรียกว่านักชิมแบบว่าจอมเก๋าเลยก็ต้องมีบะเต็งหรือหมูสามชั้นไปเชื่อมให้มันหวานๆเขาเรียกว่าหมูสามชั้นหวานๆนี่แหละครับ รู้จักเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับกับข้าวต้มทรงเครื่องของร้านแห่งนี้ข้าวต้มทองหล่อเรามาชิมกันเลยครับแม่เฮียสงสั่งมามีหลากหลายชามมาชิมให้ดูนี่ครับข้าวต้ม ทรงเครื่องแบบรวมมิตรมาชิมกันก่อนเลยน้ำซุปกับข้าวต้มก่อน ท่านผู้ชมข้าวก็ไม่เหมือนใครแล้วเป็นข้าวที่เป็นเม็ดแบบว่าไม่ได้เละๆนะเขาเป็นสูตรโบราณของเขาเลยนะก็บอกแล้วไงเขาเปิดมา50กว่าปีและยังมีเครื่องเขาต่างๆนะครับเป็นซีฟู้ดหรือเรียกว่าหลากหลายที่ก็ใส่มาอยู่ในนี้เป็นข้าวต้มรวมมิตรขอบอกว่า <laughs> มีความสุขมาก มาที่ข้าวต้มเป็ดครับนี่เมนูนี้ที่สั่งมาเป็นข้าวต้มเป็ดกับกระเพาะหมูครับแม่แต่ถ้าจะให้อร่อยหน่อยหนึ่งก็ต้องใส่เต้าหู้ทอดครับนี่ครับผมเป็นสูตรโบราณเลยนะครับ กระเพาะนี่นุ่มมาก ส่วนเจ้าเป็ดเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะต้มเป็ดแล้วก็ไปทำพะโล้เป็ดเนี่ย ที่ใส่เข้าไปในเนื้อเป็ดได้ อร่อยขนาดนี้ อันนี้ใครที่เป็นแฟนเก่าหาทานได้ยากมากข้าวต้มเป็ดกระเพาะหมู มาอีกหนึ่งเมนูที่เรียกว่าชอบมากเลยก็คือข้าวต้มปลาหรือรวมมิตรอะไรก็ได้แต่เป็นข้าวต้มแห้งครับผมท่านผู้ชมมากันแบบข้าวต้มแต่ไม่มีน้ำนะครับแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือบะเต็ง <laughs> เจ้านี้50 ปีบะเต็งเขาดังมาเก่าแก่มากมายเรามาชิมกันครับ บะเต็งร้านนี้ อร่อยสุดยอดและทั้งหมดนี้ครับคือเมนูที่เฮียซ้งแม่หงชวนท่านผู้ชมมาชิมกันครับวิธีการง่ายมากครับเพียงท่านผู้ชมสตาร์ทรถของท่านออกจากบ้านของท่านมาที่ร้านแห่งนี้ข้าวต้มทองหล่ออุดมสุข51และนี่แหละครับคือร้านอร่อยเมนูฮิต เป็นไงบ้างครับกับกินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์กับเราสองคนพ่อลูกในสัปดาห์นี้ครับ
หวังว่าท่านผู้ชมชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมตามเราสองคนพ่อลูกเนี่ยไปกินไปเที่ยวตามสถานที่ที่เราแนะนำด้วยนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่อยากดูรายการเราย้อนหลังนะครับ ง่ายๆครับ แค่ search ใน Facebook ว่ากินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์ก็จะเจอแฟนเพจสามารถเข้าไปคลิกไลค์และข้างในเนี่ยก็มีอัปเดตของกิน และก็อัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ตามไปได้เลยนะจ๊ะ
ที่สำคัญวันนี้ต้องขอขอบคุณครับมาเล่งหงพระรามสองที่มอบสถานที่สวยๆให้เรามาถ่ายทำรายการนะครับ
ครับ
ต้องขอบอกว่าเล่งหงเนี่ยหากว่าจะไปอุดหนุนนะ
ครับ
เฮียซงเล่งหงกับนิกเล่งหงไปได้เลยเล่งหงพระรามสองสุขุมวิท2เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วละครับ
ครับ
กลับมาพบกับเราสองคนพ่อลูกคู่หูคู่หิวคู่ชิวคู่เที่ยว
คู่คู่หิวคู่ชิวคู่เที่ยว
ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ